สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ กับภาษาพาทีป หนึ่ง วันนี้เราอยู่กันที่บทที่หก เรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ ในส่วนของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ วันนี้เรามารู้จักกับสระเอีย และก็สระอัวกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามนะคะ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาอ่านแจกลูกกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้อมเหมือนเดิมนะคะ งอเอียเงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย งออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ถอโอโถ ยออายา โถยา ปอเอียเปีย คออูคูไม้เอกคู่ เปียคู่ ต่อไปมาฝึกอ่านแบบคำคล้องจองกันนะคะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ตออัวตัว ตอเอียเตียไม่โทเตี้ย ตัวเตี้ย ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ ถออือถือ วอไอไวไม่โทไว้ ถือไว้ มอไอไมไม่เอกไม่ มออามา ไม่มา หออาหา ทออัวทัวไม่เอกทั่ว หาทั่ว หออัวหัว กอไอไกไม่เอกไก่ หัวไก่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กออากา ไข่กา ตออาตา วออัววัว ตาวัว ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ถอโอโถ ยออายา โถยา ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย ปอเอียเปีย คออูคูไม่เอกคู่ เปียคู่ ยออูยูไม่เอกยู่ ยออียีไม่เอกยี่ ยู่ยี่ ทออีทีไม่เอกที่ นออานา ที่นา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะสำหรับเรื่องฝึกจูงหางกันให้เด็กๆอ่านตามนะคะ ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่องอ่านเก่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe คุณครูอ้อมไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ